สวัสดีค่ะ วันนี้สาวแปมก่อนจะกลับบ้านก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวที่ ตึกมหานครนะคะสกายวอล์ก นะคะที่มหานครนะคะ ตอนนี้ก็ ยืนอยู่หน้าลาน ตึกมหานครแล้วนะคะ ก็ดูบรรยากาศรอบข้างเนาะพี่น้องจ๋านะ ดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากเลย นะคะ ค่ะ อืมรู้สึกเงียบมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่า เขาเปิดหรือเปล่า นะคะ แต่คาดว่า เปิดนะคะ พี่น้องจ๋าคาดว่าเปิดเนาะ สาธุนะคะ อันนี้คือช้างเอราวัณนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือช้างเอราวัณ มีความงดงาม มีความสวยงามมากเลยนะคะ นะคะก็จะพา ชมบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะนะคะ ที่เราจะนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นลานนะคะ ของตึกนี้นะคะ อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆนะคะพี่น้องค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ อันนี้ก็คือช้างเอราวัณนะคะ ที่ปั้น ได้สวยงามนะคะ ได้สวยงามมากเลย หน้านี้นะคะ แสดงว่านะคะ นะคะ แสดงว่าตอนนี้ก็คือ เขายังไม่เปิดนะคะ แสดงว่าตึกนี้ยังไม่เปิดนะคะ โอ้ไอ้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นน้ำตกนะคะพี่น้องค่ะนะคะ นี่นะคะตึกนี้นะคะ จะพาพี่พี่น้องๆขึ้นไปดูนะคะ ได้ขึ้นไปสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ พี่น้องค่ะ ขึ้นไปสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ มาดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาคนเดียวรู้สึกเว้งว้างจังเลยอ่ะ ก็ได้มาอย่างสมใจแล้วนะคะ มาคนเดียวอีกแล้ว
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ได้มา สมใจแล้วนะคะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเอ่อลิฟต์มหานคร High Speed Lift นะครับ ไปชั้น เจ็ดสิบสี่ นะครับ เวลาระยะเวลาเดินทางถึง ห้าสิบ วินาทีครับ
ว้าว
โอเคถึงแล้วครับ ขอบคุณครับทางนี้นะครับสกายวอล์กนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เรียบร้อยนะคะพี่น้องจ้า เราก็ได้มาถึงตรงนี้แล้วจริงๆค่ะ โออานะคะพี่น้องค่ะ เราก็มาอยู่ตรงชั้นที่เจ็ดสิบสี่แล้วนะคะพี่น้องค่ะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม เห็นความหรูหราโออาไหมคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มานะคะ ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มานะ นะคะพี่น้องค่ะ ที่ตึก King Power นะคะ ก็จะเป็นชั้นที่สี่สิบ เจ็ดสิบสี่นะคะ พี่น้องจ๋าเห็น เห็นตรงนี้ไหม เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหมคะ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหมเอ่ย เห็นตึกราบ้านช่องสวยงามมากเลยนะคะ สวยมาก ว้าว นะคะ ก็เป็นเครื่องดื่ม ที่เราได้ดื่มนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะเป็นเครื่องดื่ม ที่เราจะสามารถ ได้ นะคะพี่น้องคะ นะคะ ให้มาดูแผนผังนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ ความสวยงามนะคะ ประทับใจนะคะ ว้าวไม่มีคำบรรยายนะคะจะพูดได้แค่ว่าว้าวนะคะ ตึกสวยงามนะคะเรา อยู่ข้างบนนี้สามารถมองเห็น นะคะเราสามารถมองเห็น เมืองกรุงเทพนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าเมืองกรุงเทพนะคะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆกลัวนะคะพี่น้องจ๋านะคะ เห็นความสวยงามเห็นตึกข้างบนไหม นะคะเห็นไหม ว้าว นะคะ ว้าว นะคะ ว้าวนะคะ จุดนี้นะคะก็จะมีบอกว่าสูงเท่าไหร่นะคะ King Power มหานครนะคะสามร้อยสี่สิบสี่เมตร ว่าอย่างนั้นนะคะ นี่อยู่เจ็ดสิบแปด นะคะเจ็ดสิบแปดชั้นนะคะเจ็ดสิบแปดชั้น ก็จะมี gift shop ขายนะคะ gift shop ขายนะคะ ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็สามารถซื้อได้นะคะ gift shop ต่างๆนะคะ นะคะ ซื้อเสื้อได้ นะคะซื้อเสื้อได้นะคะ เราสามารถซื้อเสื้อได้นะคะแล้วก็ นะคะ ต่างๆนะคะ นี่คือ โมเดลของ อ่ามหานครนะคะแผนผังนะคะ แผนผังมหานครนะคะ นะคะพี่น้องจ๋าก็จะสวยงามนะคะสวยงาม ก็จะมี นะคะจุดต่างๆให้เราสามารถ เล่นได้นะคะพี่น้องขาได้นะคะ ว้าว นะคะทุกมุมมองของ อ่ากรุงเทพนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ สถานที่ ดูเมืองกรุงเทพนะคะพี่น้องคะดูเมืองกรุงเทพนะคะ เราก็จะมาชมความอลังการ นะคะ โอ้ย ชมแล้วค่ะ เยี่ยม สวัสดีค่ะ วันนี้สาวแป๋มคนโก้นะคะ จะพาพี่ๆน้องๆนะคะ ไปชมตึกมหานครกันนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ได้ตามหาตึกสูงนะคะ ตอนนี้นะคะ สาวแป๋มคนโก้ก็ เจอตึกสูงนั้นแล้วนะคะ ตึกนั้นเรียกว่าตึกมหานครนะคะ ตึกนี้นะคะมีอยู่ เจ็ดสิบแปด ชั้นด้วยกันนะคะ ตรงชั้นที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ จะเป็นจุดชมวิวนะคะ รอบ อาด้านบนนะคะ ประมาณ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ภายนอกตัวอาคารนะคะ จะมองเห็นกรุงเทพแทบทั้งเมืองเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ชั้นที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ จะเป็นชั้นลอยนะคะ พี่น้องขานะคะ เจ็ดสิบสี่ ก็จะเป็นจุดชมวิวแบบรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาภายในอาคารเหมือนกันนะคะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ มหานครล็อบบี้นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นมาตรงตึก ชั้นที่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสี่ นะคะ เราก็จะผ่านตัวล็อบบี้มานะคะ แล้วก็ เข้ามาใน ลิฟต์นะคะ ก็จะมีพนักงานต้อนรับเราอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้มาเที่ยวที่ตึกมหานครหรือมาชมวิวที่ตึกมหานครนี้นะคะ ก็เชิญ ถ้าใครได้ไปที่เมืองไทยหรือกลับไปที่เมืองไทยนะคะ ก็เชิญไปชมวิวที่ตึกมหานครนี้ได้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตึกมหานครหรือตึก King Power มหานครนะคะ ตั้งอยู่ที่ใจกลางย่านธุรกิจของกรุงเทพ ตึกนี้นะคะจะเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่ ทันสมัยนะคะ มีความสูงถึง สามร้อยสิบสี่ เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตึก King Power นี้นะคะ มีอาคาร เจ็ดสิบแปด ชั้น ถือเป็นอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ โดยได้รับการรับรองจากส สภาตึกสูงแล้วก็ที่อยู่อาศัยในเมืองเมื่อเดือน เมษายนนะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ด้วยการออกแบบเฉพาะเพื่อเติมเต็มนะคะ เส้นทางของ ขอบฟ้าของเมืองแล้วก็เพื่อเป็นอาคารสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นของกรุงเทพนะคะ ถือว่าสวยงามมากตึกหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่นี่นะคะก็มีจุดท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ มีหลายที่เลยนะคะ รอบๆตึก King Power นะคะ ก็จะเป็นจุดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องคะ เช่นนะคะ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ King Power รางน้ำนะคะ ศาลท้าวมหาพรหมนะคะ โรงแรมเอราวัณนะคะ สวนลุมพินีนะคะ ถนนสาทรนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็บางกระเจ้านะคะ พี่น้องคะนะคะ ใครที่ ได้ไปกลับเมืองไทยนะคะ อย่าลืมแวะไปชมที่นี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นจุดสำคัญอีก จุดหนึ่งนะคะ ตึกหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ ขอบคุณนะคะในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับสาวแป๋มคนโก้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย